สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อีกสักหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ วันนี้ มื้อนี้นะครับ ไลฟ์สดแล้วมันบ่ค่อยได้เน้นมาทางอ้อยปานใดนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปเป็นน้ำอ้อยโดยตรงเลยก็แล้วกันมื้อนี้นะครับ ตอบแทนนะครับ ออเดอร์นะครับที่แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นสั่งมาเนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับนะครับ กรรมวิธีในการผลิตอ้อยคั้นน้ำครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ทางหลายกำลัง
ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว
ปั่นอยู่ ง่วงนอนอีหยัง บ่ทันข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้ถ่าฮอด 10 โมงเด้อ
ง่วงอีหยัง ขอให้มีมาหลายๆ
เออ
สร้างสิบาท
บอกให้ปั่นแต่เช้า ผมบ่ปั่น ข้าแต่ไปอันใส่ปุ๋ยมันอยู่ นี่ก็คือกรองออกนะครับ คั้นสดๆ นะครับ เราไม่ได้ผสม เราบ่ได้ผสมน้ำตาลหรือว่าผสมหยังเลยนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำอ้อยสดๆ นะครับ ตัดมาก็นะครับ จากต้นเลยนะครับ
มันไม่เว้านะ
กรองครับพี่น้องนะครับ กรองบ่เอาอันเศษอันนี้เนาะนะครับ เราไม่เอาเศษ เพื่อบ่ให้เป็นเศษอันนี้ลงนะครับ เอาลงแต่ถังนี้นะครับ แล้วก็บรรจุใส่ขวดนะครับ มันบ่แม่นโรงงานเนาะพี่น้องนะครับ มันเป็นอ้อยคั้นน้ำสดนะครับ กะสิไคกว่าคั้นอยู่นำทางอยู่ <laughs> เนาะนะครับ เอาขึ้นรถจังได๋บาดมื้ออื่นนี่
แบกขึ้น
ฮะ
นี่ถึงมาแพ็คเอาแล้ว
แพ็คแนวใดบาด
ก็แพ็คตัวถุง
มื้ออื่นจังแพ็คบ่นี่
จ้า
มี
แพ็คบ่ได้ยากเด้ล่ะ
ทันอยู่ติ
ข้าวเดียวเนาะ
ก็จะว่ากรอกได้คั้นได้แล่น
ปิดแน่นๆ เด้อ เฮียอันใช้รถตะพื้ตะพื้อยู่ ซุ่มปิดฝาบ่แน่น รอบก่อนนี่รอบแรก
หลายอยู่
ฝามันหลุด
มันเด้งบ่
มาแล้วฝามันหลุด
มันดันอยู่ลองขวดก็จับมาถึงก็จะหลุดอยู่
นั่นแหละ มันหลุด
แห้งเอา
11,520 บาท คือ 10,000 ขวด คือถึง 20,000
บ่ คันเฮาสิแพ็คไว้เลยบัดนี้ เฮาบ่มีถังเก็บ มันสิบ่พอนะ
บ่แล้ว คันสิมาคั้นมื้ออื่นมันบ่ทันเด้ มื้ออื่นก็ขับรถแจกนำบ้านเฮานี่ เพราะว่าแจกอยู่นำบ้านเฮานี่ 1,000 ยินบ่นี่
ขับรถแจกได้วันนี้รถ
มอไซค์แหม ซาเล้งแหม
ซาเล้ง
โอ้ย
ไปตุ๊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 ผมเลยก็จะมาเอา
ก็ โอ้ย ก็ว่าไปเนาะ แนะนำดีๆ ก็วางซั่น
หลายๆ มื้ออื่นเขามีแข่ง
นะครับส่วนที่แจกอยู่นี่100ขวดนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิให้น้องเอาไปแจกมื้ออื่นเขามีหยังเกาะ
แข่งขันกีฬา แข่งขันเด็กนักเรียน
แข่งขันกีฬาเด็กน้อยนักเรียนอยู่บ้านเฮาบ่
แมน
โอ้พอดีละพอดีละให้น้องสาวไปแจกพี่น้องนะครับในส่วนที่แจกพรุ่งนี้อยู่บ้านเฮานี่100ขวด เดี๋ยวให้น้องสาวไปแจกครับนะครับ
กีฬากลุ่มตำบลค่ะ
ก็ กีฬากลุ่มตำบลก็ขอบคุณครับนะครับขอบคุณ ทางด้านพี่สาวเนาะนะครับพี่สาวแล้วก็คุณแม่ นะครับเพิ่นเหมาให้ ไปแจก เหมาแจกอยู่หันละเพิ่นว่านะครับก็พอดีมื้ออื่นมีงานกีฬานะครับเดี๋ยวไปแจกที่โรงเรียนนะครับส่วนอีกที่เหลือที่ว่าไปให้แดนเซอร์นี่ก็เดี๋ยวที่ไปให้แดนเซอร์อยู่ทางบ้านแพงก็แล้วกัน นะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับนะครับขูดเปลือกนะครับขูดเปลือกดำออกนะครับ ตอนนั้นได้ยินอัน คลิปก่อนนี่มีคอมเมนต์เข้ามาว่าไอ้เข็มสนใจ เครื่องปอกเปลือกอ้อยบ่นะครับ บ่ ทักมาหาเข็มแหน่เด้อนะครับทักมาหาเข็มแหน่นะครับ มันเป็นแนวใดเครื่องปอกอ้อยนะครับเครื่องปอกเปลือกอ้อยเป็นแนวใดนะครับทักมาหาเนี่ยนะครับสนใจอยู่นะครับ
ผ้าสะอาดเช็ดก่อน
แล้วก็จังเล้าออกว่ะ
แล้วก็ไปลงกะละมังล้าง อีกที
แล้วก็จังได้คั่นครับพี่น้องนะครับเพื่
ทำความสะอาด
อความถูกสุขะอหยังก็ถูกสกละกะละสุขละกะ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 ไม่เอา
สุขกะละไม กะละไม
ของพี่น้องเนาะนะครับก็เห็นพี่น้องเพิ่นว่าใส่ถุงมือแน่นะครับทั้งด้านส่วนทั้งด้านคั่นก็ใส่ถุงมือแล้ว
จ้าเดี๋ยว ใส่อยู่จ้า
นะครับอันนี้ใส่บ่ได้แล้วขูดนี่นะครับ
ขูดไม่กลัวยังไม่ใส่ตอนเราไปล้างใส่อยู่
นะครับ นะครับ
ทีไปลงคลิปนะครับลุงเข้มแม่นะครับ นาทีไปลงคลิปลุงเข้มแล้วนะ
<laughs> เสียงหัว
ถามไปที่ละที่ ถาม
เห็นอีหยังนะที่
ทำงาน ทำงาน
เดึกแล้วมื้อนี้ นะครับเดึกเติบอยู่ดอก นะครับ
ทำงานดึก
ก็ถ้าพี่น้องนะครับสนใจที่ไปเฮ็ด โรงทานหรือว่าเฮ็ดอิหยังนะครับก็ติดต่อได้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อมาทาง สั่งหลายได้นะครับ หรือว่าสนใจสิสั่งจั่งใดก็ติดต่อกันได้ครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่แหละก็ขูดก็คือขูดเปลือกดำๆนี่ออกนะครับ ให้ เพื่อเวลาเฮาคั่นก็ อ้อยก็สิได้บ่มีเศษบ่มีอิหยังหลายเนาะนะครับพี่น้อง นะครับ คือขูดให้สะอาดนะครับ แล้วก็ไปจุ่มกะละมัง ล้างน้ำอีกเทื่อนึงนะครับ มันก็พิถีพิถันหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับมันบ่แม่นโรงงานผลิตเนาะ ก็ได้ตามนี่ละนะครับแต่ว่าก็คือคั้นสดๆนี่ละนะครับบ่ได้ผสมอีหยังเนาะนะครับ แต่ละอันแช่เย็นมีอยู่บ่นี่ อันนี้อันข่อยเอาออกมาบ่นี่ อันข่อยเอาออกมาอันบ่ หวานเด้พี่น้องซิมซิมซิม น้ำอ้อยสด
อะไรที่ว่าเอาถังแดงออกมาใส่ถังเดียว
ทีนี้นะ แต่บ้านเนี่ยผมยกมาแล้วนะทำสีแดง ใหญ่แล้ว
ชิมครับพี่น้องนะครับ อ้อย ข้าวสดๆมันถือกล่องพี่น้องว่ามีมือเปิด <laughs> หวานเด้ มันหวานไหมพี่น้องมัน แต่ว่าบางขวดมันก็หวานบ่หลายดอกเพราะว่าอ้อยแต่ละต้นแต่ละกอมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องนะครับแต่ รับประกันได้ว่าหวานหวานธรรมชาตินะครับหวานธรรมชาติบ่ได้ผสมอีหยังนะครับ ชื่นใจครับนะครับ ชื่นใจนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทางด้านทางไลน์ได้นะครับหรือว่าติทักมาทางเฟซแต่ว่าเขมบ่ค่อยอ่านเฟซบ่ค่อยได้เบิ่งเฟซนะครับพี่น้อง ขนาดก็เลยถ้าเป็นไปได้ก็ติดต่อมาทาง หลายทางเฟซเพิ่นหรือว่าเบอร์โทรเพิ่นก็ได้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นคั้นครับนะครับ ครับคั้นแล้วก็ไปกรองครับนะครับ คั้นเสร็จแล้วก็ไปกรองนะครับกรองน้ำอ้อยเด้พี่น้องบ่แม่นกรองก้นเด้นะครับคือ กรองเอา ขี้เหงื่อออกนะครับ กรองเอาขี้ฝุ่นออกนะครับ ก็คือเพราะว่าเวลาเฮาดีดออกมาเนาะมันก็สิเป็นเศษๆจังซี่เนาะนะครับอาจสิมีขี้ฝุ่นขี้เหงื่ออีหยังแหน่นะครับก็คือไปกรองออกนะครับให้เป็นน้ำที่เป็นแต่น้ำอ้อยที่สะอาดเลยนะครับ กะที่เบิ่ง โคกๆในจังหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องนะครับถือซะว่าเป็นพ่อค้าใหม่ก็แล้วกันเนาะนะครับถือซะว่าเป็นพ่อค้าใหม่ นะครับ อ้าวทางนี้แม่นยังนี่คือนอนเอเลดบาด
รถเอาตัดเอาก็ได้จ้ะ
ฮะ
นอนเตียงน้ำบ่อย
ไป
หมดตัดได้จบแค่นี้ได้อยากนอนเลย
เฮ้ยสิอยากนอนจังไดอดเอาตัว
มื่นตาบ่ขึ้น
น่าสิท่านส่งเขาเจ้า
ตัดไปรถ
สั่งเลย
ตัดแต่ยังบ่ตัดมา ตัวตัด
น้องนะครับก็สิเป็นการขันสำหรับสั่งลาย
มาสมมาเว้า
นะครับ ก็ขอบคุณครับนะครับขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆก็แล้วกันเนาะนะครับที่ สนับสนุนเนาะนะครับ ให้สร้างหลายเดี๋ยวให้สร้างหลายเพิ่นขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆจักหน่อย
โอ้ย
ฝาก ผลงานฝาก น้ำอ้อยนะครับเอาเว้านะพี่น้องเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆที่ให้การสนับสนุน น้ำอ้อย ว่ายังไงบ้าง <laughs> ผมก็บอกบ่เก่งว่าบ่เป็นครับ
เอา ก็ขอบคุณ แม่ๆพี่ๆน้องๆ
ก็ขอบคุณเลย
ที่อุดหนุน เอาคือบ่เว้าบัด
บอกบ่เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยว
โอ้ <laughs> พี่น้อง โอ้
ให้น้องมาให้ก็ได้
อยากให้น้องว่าให้จังได๋กะ พี่น้องนะครับ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนั่นแหละนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมกับเขม กมลชัยนะครับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับที่อุดหนุนเนาะนะครับสร้างหลาย ขอบคุณเพื่อนฝาก
ขอบคุณครับ
ถ้าสนใจที่ไปเฮ็ดโรงทานหรือว่าสนใจที่ซื้อ
ในงานวันเด็กหรือที่งานไข่นะ
ก็ติดต่อมาได้ โอ้ยกระเบื้องข่อยในแม่ละซับก็ได้โอ้ย
ไข่วันเกิด ไข่วันเกิดกระโทษสั่งได้ครับ
ก็สิเขินพวดดอก
บอกบ่เป็นครับบอกบ่เป็น
ซับปุกๆใส่ข่อยบ่เบิ่งแหม่พี่น้อง
คนบอกบ่เป็นครับ
ติดต่อมาใส่ เวลานั้นน่ะ
ติดต่อมา
เบอร์โทร
เบอร์ 062-139-1875 ครับผม
ฮะ
062-139-1875 ครับ
เฟซบุ๊กเด้บัด
เฟซบุ๊กก็สร้างหลายครับเข้าไปในเฟซจะเห็นเบอร์โทรเลยครับผม
เฟซบุ๊กชื่อว่า
ช่างหลาย
ซื่อๆนี่
แมนช่างหลายมีสี
ช่างหลายมีสีนะครับชื่อ Facebook อ้าวพี่น้องเขาไปเบิ่งได้นะครับเพิ่นก็สิโพสต์อ้อยโพสต์หยังอยู่หั่นละนะครับอ้าว ขอบคุณครับนะครับขอบคุณ ความฮักความแพงก็แล้วกันนะครับ เอาละพี่น้องนะครับก็นี่ละนะครับขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับกับเบอร์โทรตามที่เพื่อนบอกละเบอร์ยังเกาะ
062
ฮะ
062-139-1875
0621391875นะครับ0621391875ก็
บังคับมันได้ตายก่อนได้อ้อยไว้
ติดต่อเขามาได้ครับนะครับต้องการนำอ้อยจากพี่หลายเนาะนะครับเหลือหลายพี่น้องนะครับเหลือเป็นสวน นะครับเหลือเป็นสวนเลยล่ะนะครับ เหลือเป็นสวนเลยล่ะ ก็
ซอยอุดหนุนมาเรื่อยๆเด้อค่ะพวกหนูสิได้งานเฮ็ด
บอก เอาพี่น้องนะครับก็ขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันเนาะนะครับที่ให้ความฮักความแพงนะครับจังไดก็ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เขม กมลชัยน้ำแน่นะครับฝากขอบคุณนะครับฝากติดตามทุกๆช่องทางก็แล้วกันเดี๋ยวจะก่อนคลิปต่อไปครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็อยู่เด็กแล้วนะครับก็เด็กเติบอยู่ตอนนี้กับว่าท่านใดครบแต่ว่าต้องเฮ็ดให้ครบเพราะว่า แม่ๆพี่ๆน้องๆเพิ่นสั่งมาแล้วเนาะนะครับบ่ให้เสียคำเว้าเฮาก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณเข้ามาความแพงทุกหม่องทุกบอลครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ